สวัสดีทุกท่านครับ โดยเฉพาะผู้ฝึกอบรมสโมสร เอาวิชานี้จะเป็นวิชาของผู้ที่ทำการฝึกอบรมให้กับสมาชิกของสโมสร เรามาดูว่า ในวันนี้น่าจะมีอะไร ผมชื่อเกษมชัยนิธิวรรณากุลจากสโมสรโรตารี่สีลม จบสามสิบนาทีจากนี้ไปเนี่ย ท่านจะได้อะไรจากการ รับฟังและรับชม หนึ่งก็คือรู้บทบาทของผู้ฝึกอบรมสโมสร ในภาคเนี่ยมี District Trainer ผู้ฝึกอบรมภาคซึ่งผมเนี่ยในปีของ ผู้ว่าสมศรีเนี่ยจะเป็นผู้ฝึกอบรมภาคแต่ในทุกสโมสรเนี่ยจำเป็นจะต้องมีผู้ฝึกอบรมสโมสรเพื่อให้ความรู้กับสมาชิก ประจำทุกสโมสร เรียนรู้ข้อสองก็คือเป็นการเปิดลายแทงขุมทรัพย์ ให้ร่ำรวย สาม จะได้ให้ข้อคิดสะกิดใจเวลาขณะท่านทำหน้าที่เป็นผู้ฝึกอบรมสโมสร ข้อสี่ เรียนรู้วิธีในการคิดสร้างสรรค์ไม่ติดกรอบ เพราะเป็นผู้ฝึกอบรมสโมสรใช้สาความสามารถในด้านของความคิดสร้างสรรค์ได้อย่างกว้างขวางครับ และสุดท้ายเนี่ยเป็นข้อที่ฝากใจให้คิดติดไปปฏิบัติในฐานะเป็น ผู้ฝึกอบรมสโมสร ขออนุญาตถามคำถามแรก ในฐานะผู้ฝึกอบรมสโมสรเนี่ย ท่านทราบบทบาทของท่านเป็นยังไงไหมครับ ลองคิดดู คำตอบน่าจะหนึ่งก็คือเป็นการสื่อสาร ไม่ใช่หมัดมวยไม่ใช่การเมืองแต่เป็นการสื่อสารเรื่องของโรตารี่ความรู้โรตารี่ สิ่งพัฒนาใหม่ๆของโรตารี่ให้กับสมาชิก ภายในสโมสรของท่านรับรู้ ทีนี้เวลาสื่อสารเนี่ย ท่านต้องรู้นะว่า ท่านมีหน้าที่ในการแปลงเรื่องที่มันยุ่งยากเข้าใจยากซับซ้อนคนไม่คุ้นเคยให้เป็นเรื่องที่ทุกคนฟังแล้วเข้าใจง่ายๆและสามารถที่จะรับรู้เนี่ยได้อย่างถ่องแท้หลังจากที่ ผ่านการฝึกอบรมจากท่าน อันที่สองเนี่ยท่านมีตัวช่วย ตัวช่วยก็คือว่าแปลงเนี่ยโดยการใช้ตัวหนังตัวอักษร หรือจะเป็นเรื่องของภาพสไลด์กราฟิกเอกสารแจก PowerPoint เพื่อช่วยให้เรื่องยากเข้าใจง่าย ท่าน มีความสามารถในการเลือกเอาวิธีการที่ถนัด และประการสำคัญก็คือว่าถ้าท่านจะเป็นผู้ฝึกอบรมสโมสรเนี่ย เมื่อเวลาขายของท่านต้องมีความรู้ของผลิตภัณฑ์ ในโรตารี่มีความรู้ของโรตารี่เพียงพอที่จะมาเป็นผู้ฝึกอบรม เช่นเดียวกันการขายของเรามักจะซื้อของจากบุคคลที่เขารู้ ผลิตภัณฑ์เขาดี เราไว้วางใจเขา สำหรับท่าน ความรู้เหล่านี้หาได้ที่ไหนครับ ผมจึงขออนุญาตเนี่ยเปิดขุมทรัพย์เปิดลายแทงเนี่ยให้ท่าน ได้เรียนรู้ ว่าไปหาแหล่งขุมทรัพย์ได้จากไหนบ้าง อันนี้จะเป็นการให้ลายแทงขุมทรัพย์ก่อน เป็นแผนที่นำไปสู่ ขุมทรัพย์แต่เป็นขุมทรัพย์ความรู้ที่ ไม่มีใครเนี่ยขโมยจากท่านได้ ในแผ่นนี้เนี่ยท่านจะดูว่าหนึ่งสามารถเลือกหาเอกสารและความรู้ต่างๆเนี่ยจากหน้า โรตารี่ในประเทศไทยหรือ ไทยแลนด์ โรตารี่ ดอท โอ อาร์ จี ในขณะนี้เนี่ยมีอยู่สิบหัวข้อใหญ่ แต่ละหัวข้อใหญ่เนี่ยมีหัวข้อย่อยเนี่ยอีกเป็นสิบรวมแล้วเนี่ย หลายร้อย เรื่องราวที่ท่านจะค้นหาเพื่อนำไปเป็นขุมทรัพย์ในการนำเสนอให้กับสมาชิกได้ อีกฉบับหนึ่งเนี่ยถ้าท่านถนัดภาษาอังกฤษ เปิด My Rotary ได้ครับ และเปิด My Rotary เนี่ยท่านไปหาในเมนูที่ว่า Learning and Reference นั่นก็คือ เมนูของการเรียนรู้และบทอ้างอิง ที่ถ้าท่านเปิดหน้านี้เนี่ยบนจอเนี่ยท่านจะเห็นว่ามันมีสี่หัวข้อย่อย หัวข้อแรกเนี่ยก็คือให้ความรู้ โดยบทบาทของแต่ละท่าน สำหรับสมาชิกใหม่ สำหรับบทบาทของสโมสรสำหรับผู้ฝึกอบรมสำหรับบทบาทของภาคเลือกได้ อันที่สองเนี่ยเลือกโดยหัวข้อว่าวิชาอะไร เช่นสมาชิกภาพการหาทุนโครงการ การเริ่มก่อตั้งสโมสรใหม่เป็นต้น ถัดไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรตารี่ไม่ว่าจะโรตารี่เนี่ยมุ่งเน้นอะไร แนะนำอย่างไรภาวะผู้นำควรจะพัฒนาอย่างไร เรามีประวัติศาสตร์ของโรตารี่อย่างไรเปิดหาได้ และอันสุดท้ายก็คือศูนย์การเรียนรู้ Learning Center พอท่านคลิก Learning Center เนี่ย ท่านก็จะมาเจอเมนูเนี่ยแคตตาล็อกของวิชาการที่ท่านจะหาได้เนี่ยมาก ผมว่าเกือบจะเป็น พันได้ท่านเลือกแล้วแต่ละเรื่องเนี่ยก็จะมีเรื่องย่อยเนี่ยให้ท่านได้ดูฉะนั้นท่านออนไลน์ทุกอย่างเนี่ยไม่ต้องใช้กระดาษสามารถเข้าถึงขุมทรัพย์เหล่านี้ได้ ส่วนข้อคิดสะกิดใจเนี่ย สำหรับให้ท่านได้พิจารณา ข้อคิดสะกิดใจนี้ประการแรกก็คือว่าเรื่องราวเมื่อมันเป็นหลักหลักร้อย ในเมืองไทยเป็นภาษาไทยและหลักพันเนี่ยในภาษาอังกฤษของไมโรตารี่แล้วเนี่ยมันเยอะแยะแล้วจะทำยังไง ลองคิดที่ว่าถ้ามีโจทย์บอกว่า เราได้แมมมอธ ช้างยักษ์เนี่ยเมื่อสมัยแสนห้าหมื่นปีก่อนเนี่ย ได้มาหนึ่งตัวหนึ่งเชือก แล้วท่านจะกินยังไง คนที่ไปล่าแมมมอธเนี่ยเขาจะมีวิธีกินแมมมอธอย่างไรครับ มันมันยักษ์มันใหญ่มาก คำตอบ ก็คือว่าท่านควรจะ กิน แมมมอธหรือช้างยักษ์ ครั้งละหนึ่งคำ มันไม่สามารถที่จะชิ้นใหญ่ๆเนี่ยเป็นคากิ ของช้างแมมมอธเนี่ยมากินได้แต่ ครั้งละหนึ่งคำก็สามารถกินได้ ในการเป็น ผู้ฝึกอบรมสโมสรท่านก็เลือก มีสิทธิ์ที่จะเลือกวิชาที่ท่านชอบเรื่องที่ท่านควรสมาชิกควรรู้ แล้ว เอาย่อยๆออกมาทีละเรื่องทีละประเด็นไปเล่าให้เขาให้สโมสรเนี่ยให้สมาชิกเนี่ยทุกคนได้รับฟัง ฉะนั้นสามารถซอยย่อย เพื่อง่ายแก่การเข้าใจและมุ่งไปยังประเด็นที่ท่านสนใจจริงๆและสมาชิกสนใจด้วย ท่านมีเวลาเนี่ยที่จะซอยย่อยเยอะเพราะว่าในหนึ่งปีเนี่ย สิบสองเดือน ท่านประชุมเดือนละสี่ครั้งทุกสัปดาห์ก็มีทั้งหมดเนี่ยไม่ต่ำกว่าสี่สิบห้า ครั้งตัดวันหยุดออก ที่จะเป็นผู้ฝึกอบรมและเลือกเอาสี่สิบห้าเรื่อง แต่ถ้าหากสโมสรท่านประชุมเดือนละสองครั้ง ก็มีโอกาสยี่สิบครั้งขึ้นไป ที่จะเลือกเอายี่สิบหัวข้อเนี่ยมาเป็นหัวข้อในการฝึกอบรมสมาชิกของท่าน ท่านเลือกได้อันนี้ก็เป็นซอยย่อยอีกทีหนึ่งไม่จำเป็นต้องครั้งเดียวเนี่ยฝึกอบรมเหมือนกับวันนี้เนี่ยไม่จำเป็นครับ ส่วนเวลาเนี่ยที่ท่านจะบริหารในแต่ละครั้งเท่าไหร่ ขอแนะนำว่าแต่ละครั้ง ควรจะอยู่ภายในห้านาที เพราะเกินกว่านั้นเนี่ยความสนใจของคนเนี่ยจะ เหือดแห้งไป ห้านาทีเนี่ยกำลังพอดีถ้าท่านสามารถทำให้มันกระชับ แล้วสามารถ cover เนื้อเรื่องและหัวเรื่องและประเด็นได้หมด ยอดที่สุดครับครั้งละห้านาที ที่ให้คิดดีก็คือว่าในหนึ่งปีเรามีสิบสองเดือน นี้ทุกเดือนท่านอาจจะ สามารถเลือกเอาประเด็นเนี่ยของเดือนเนี่ยเดือนแห่งอะไรเนี่ยโรตารี่เขามีกำหนดสิบสองเดือนเนี่ยเป็นเดือนแห่งนี้เดือนแห่งนั้น เอามาเป็นเรื่องราวในการฝึกอบรมให้กับสมาชิกเนี่ยตามเดือนแห่งของโรตารี่ก็ได้ ไม่ได้จำกัดเฉพาะนี่นะแต่นี่เป็นข้อเสนอแนะเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น มกราคมหนึ่งคือมกราคมเนี่ยบริการด้านอาชีพ บริการด้านอาชีวะ เอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกับโรตารี่ มันมีความสำคัญอย่างไร หรือเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยการสร้างสันติสุข และป้องกันความขัดแย้งเนี่ยมันคืออะไรโรตารี่มันทำอะไรในเรื่องนี้ ท่านก็ไล่ไปเรื่อยทั้งหกเดือน ส่วนใน หกเดือนหลังเริ่มตั้งแต่เดือน กรกฎาคมซึ่งก็คือ เดือนแรกของปีบริหารโรตารี่ของท่านเนี่ย ผู้นำยุคใหม่เพราะเป็นเดือนแรกที่นายกคนใหม่ขึ้นมาดำรงตำแหน่งและบริหาร ท่านสามารถพูดได้ เอ๊ะถ้าเป็น ผู้นำยุคใหม่ ควรจะทำยังไง คือจะต้องรู้จักออนไลน์รู้จักการ สื่อสารทางดิจิทัล เพราะว่าเวลาทำอะไรกับ โรตารี่สากลแล้วเนี่ยทุกอย่างอย่างบนออนไลน์หมดไม่มีอะไรที่เป็นกระดาษแม้แต่แผ่นเดียว ท่านก็เลือกได้ครับอีกหกเดือน ในฐานะที่เป็นผู้นำฝึกอบรมภาค โทษฝึกอบรมสโมสร ท่านควรจะมีหน้าที่ ขยับขยาย ขอบเขต เส้นขอบฟ้าของท่านให้กว้างขึ้นด้วยวิธีอะไรครับหนึ่งรับฟัง รับฟังจากสมาชิกรับฟังจาก นายก รับฟังจากผู้ว่าการภาค ว่ามีอะไรใหม่มีอะไรที่ควรไปมุ่งเน้นให้กับสมาชิกได้รับทราบ แลกเปลี่ยนกับเขา หรือหาอ่าน ไม่จำเป็นต้องหนังสือครับในสไลด์เป็นหนังสือหาอ่านจากเว็บไซต์หาอ่านจากออนไลน์ได้กว้างขวางไม่มีขอบเขตจำกัด และสุดท้ายก็คือเราบันทึกและย่นย่อให้เหลือห้านาทีสำหรับแต่ละครั้งที่จะไปสื่อสารให้สมาชิกในสโมสรเนี่ยได้รับฟัง อันที่สำคัญที่สุดก็คืออย่าลืมครับเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพราะว่าองค์กรโรตารี่สากลเนี่ยเป็นองค์กรที่เคลื่อนไหวเร็วมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ประจำ ถ้าหากว่าไม่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆตก ข่าว ตกขบวนรถ ท่านต้องหาอ่าน หาจากไหนครับเว็บไซต์ จากไหนครับผู้ว่าการภาคจากไหนครับคณะกรรมการภาค เพื่อมาเป็นเรื่องราวที่จะค้นหาเจาะลึกแล้วย่อหรือห้านาทีให้สมาชิก ทุกคนในสโมสรได้รับฟัง เมื่อเป็นผู้ฝึกอบรมสโมสรแล้ว ต้องไม่ลืมประเด็นต่อไปนี้ครับหนึ่ง ฟัง เพื่อเพิ่มเติมความรู้ สองเป็นมิตรกับสโมกับสมาชิก เป็นมิตร ยิ้มแย้ม อันที่สามเนี่ยเปิดใจให้กว้างในการ รับรู้รับฟังข้อคิดเห็นจากเขา จากสมาชิก เรามีเรามี feedback เราอบรมมาแล้วหนึ่งครั้ง เขาฟังเข้าใจไหม เขาต้องการอย่างอื่นอะไรเพิ่มอีกไหมอันนี้ต้องพยายามถามและได้รับ ข้อมูลป้อนกลับจากสมาชิกของท่าน สร้างความเชื่อมั่น ความเชื่อมั่นมาจากไหนครับเพราะเรามี ความรู้ผลิตภัณฑ์ที่ดีเราสามารถกล้านำเสนอผลิตภัณฑ์ของเราให้กับลูกค้าเนี่ยอย่างเชื่อมั่น ทำนองเดียวกันครับท่านมีขุมทรัพย์ที่จะไปค้นหาข้อมูลของโรตารี่เมื่อมีขุมทรัพย์แล้วความเชื่อมั่นมาเองเพราะท่านจะสื่อสารด้วยความมั่นใจว่าถูกต้อง เที่ยงตรงและแม่นยำ ข้อที่หกนี่ก็คือจะต้องระมัดระวังเรื่องของ อวัจนภาษา เรื่องของการสื่อสารในขณะที่นำเสนอห้านาทีทุกครั้งที่ท่านไปฝึกอบรมให้กับสมาชิกเนี่ยด้วยความเป็นกันเอง ด้วยความเชื่อมั่น ตัดอื้ออ้าที่ไม่จำเป็นออกเป็นต้น นอกจากนี้แล้วเนี่ย ท่านสามารถที่จะคิดสร้างสรรค์ ไม่ติดอยู่ในกรอบ ท่านคิดกว้างไกลได้มากๆยกตัวอย่างเช่น ไม่ใช่ท่านคนเดียวที่สามารถที่จะเป็นผู้ ฝึกอบรมสโมสร ไม่ใช่ท่านคนเดียวที่จะรับบทบาทนี้ ท่านสามารถ มอบหมายกระจายหน้าที่นี้ไปให้สมาชิกได้ เพิ่ม ความหลากหลาย อาจจะหาอดีตนายก อาจจะหาสมาชิกใหม่โดยให้ข้อมูลแก่เขาแล้วให้เขาเนี่ยมาเป็นผู้บรรยาย ไม่เกินห้านาทีแทนท่านในบางครั้งบางครา ประโยชน์คืออะไรครับในเมื่อเขาเป็นคนนำเสนอเนี่ยเขาต้องศึกษาจริง และเมื่อศึกษาจริงเนี่ยเขาก็รู้และไม่มีอะไรที่จำแม่นมากกว่าเป็นครูสอน อ่านเดี๋ยวก็ลืมแต่ทำเนี่ย ไม่ลืมครับ ฝังชิปถาวรอยู่ในสมองของผู้ที่นำเสนอฉะนั้นกระจายบทบาทหน้าที่นี้ไปยังทุกๆคนที่ท่านหาได้แล้วก็ช่วยเป็นที่ปรึกษาว่านำเสนออย่างไรไปหาข้อมูลแหล่งขุมทรัพย์ได้ที่ไหน อีกประเด็นหนึ่งคือท่านสามารถมอบหมายให้กับแต่ละคนเนี่ยในแต่ละเรื่อง ที่เขาคิดว่าถนัด ไปก่อน และมารอบสองเอาเรื่องที่เขาไม่ถนัด แต่ให้เขาเนี่ยมีโอกาสเข้าไปศึกษาเข้าไปค้นคว้าไปดูเว็บไซต์ไปดูนู่นนี่ ก็เป็นโอกาสที่จะทำให้เขาก็เรียนรู้และมาเป็นผู้ฝึกอบรมแทนท่านในบางครั้งเนี่ยเพิ่มความทรงจำได้ ลึกและได้ถาวรมากขึ้น เรามีทำให้ รายการนี้เนี่ยในการฝึกอบรมสโมสรเนี่ยสนุกมากขึ้น เช่นตั้งประเด็นคำถาม ให้ตอบใครตอบถูกเรามอบรางวัลให้เป็นการให้กำลังใจก็เป็นการเพิ่มสีสันเนี่ยเพิ่มความหลากหลายเนี่ยในการนำเสนอของท่านในฐานะของผู้ฝึกอบรมสโมสรเนี่ยได้ดีขึ้น ในวันนี้ที่ท่านฟังไปเนี่ย ท่านได้เรียนรู้อะไรบ้าง ลองคิดในใจ ถ้าขอทบทวน ก็คือฝากเรื่องเหล่านี้ในใจของท่านไปคิด แล้วก็ติดตัวไปปฏิบัติในสโมสร พร้อมกับมอบหมายให้คนอื่นทำแทนท่านได้ในบางครั้งบางครา สามสิบ กี่นาทีที่ผ่านไปเนี่ยท่านคงจะเรียนรู้บทบาทของผู้ฝึกอบรมสโมสร เรียนรู้แหล่งขุมทรัพย์ของข้อมูล มีเยอะมากครับที่จะให้ค้นหา แล้วก็เติมสมองให้เต็มมาถ่ายทอดให้กับสมาชิกของสโมสรได้รับฟังได้ข้อคิดเตือนใจว่าอะไรที่เราควรทำไม่ควรทำอะไรที่จะเป็น สิ่งที่เพิ่ม สีสันเพิ่มความน่าสนใจ ในการนำเสนอ อะไรที่จะเป็นสิ่งที่ ทำและไม่ควรทำในขณะที่เป็นผู้นำการฝึกอบรมเรื่องความรู้โรตารี่ให้กับสมาชิกได้ฟัง และข้อที่สำคัญที่สุดก็คืออย่าติดกรอบ อย่าอยู่ภายในกรอบจงกระโดดออกจากกรอบนั้นแล้วคิดความคิดสร้างสรรค์ทำให้ ห้านาทีของการเป็นผู้ฝึกอบรมสโมสรห้านาทีในการนำเสนอให้สมาชิกฟังเนี่ยมีความน่าสนใจไม่เกิดความเบื่อหน่ายเพราะท่านมีสิ่งดีๆมาบอกมีวิธีการที่ จูงใจให้เขาสนใจและโน้มน้าวใจให้เขามาฟัง และสามารถที่จะสร้างสีสันให้เกิดสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ทั้ง ผู้ที่เป็นผู้ฝึกอบรมสโมสรและสมาชิกผู้ฟัง ในทุกครั้งที่มีการประชุมในทุกครั้งที่ท่านหรือผู้ที่ได้รับการมอบหมายเนี่ย มาเป็นผู้ฝึกอบรมของสโมสร ขอให้ทุกท่านเนี่ย ได้เรียนรู้ต่อไปครับและก็จะเป็นการฝึกภาวะผู้นำห้านาทีแม้สั้นแต่เกิดประโยชน์เยอะเพราะว่ายิ่งสั้น แล้วเพื่อให้มันครอบคลุมทุกประเด็นที่คุณต้องการสื่อสารได้เนี่ยเป็นศิลปะชั้นสูงครับ ไม่ต้องยาวเฟื้อยแต่ห้านาทีนี่เพียงพอ ขอให้ท่านโชคดีครับ ประสบ โชคดีมีชัยในการเป็นผู้นำ ของการฝึกอบรมให้แก่สมาชิก ทั้งเดิม และสมาชิกใหม่ของสโมสร โชคดีครับ